โครงดิบครับตัวนี้เป็นตัวอย่างที่เพิ่งทำเสร็จนะครับ ตัวนี้เป็นโครงดิบเบอร์ 4 เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 3 แล้วที่ทำออกมานะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่ 3 แล้ว มีการพัฒนาช่วงร่องลมแล้วก็ ข้างใน นะครับข้างใน แล้วก็ผิวงานนะครับต่างๆรวมไปถึงเนื้อเหล็ก นะครับเปอร์เซ็นต์ของเหล็กนะครับชนิดของเหล็กที่หล่อออกมานะครับอันนี้เป็นรุ่นที่ 3 แล้วที่ทำออกมาอันนี้เป็นงานดิบนะครับหล่อตัวอย่างมา2ตัว นะครับเดี๋ยวจะกลึงแล้วก็ test กับเทอร์โบ AR50 แล้วก็เดี๋ยวจะดูรอบดูเสียงว่าเป็นไงนะครับ ไอตัวเก่ามันจะเป็นรุ่นนี้ อันนี้จะเป็นรุ่นที่ 2นะครับรุ่นที่ 2ที่ทำออกมานะครับ รุ่นที่ 2ฐานตัวนี้จะบางกว่านะครับแล้วก็จริงๆรุ่นนี้ก็โอเคอยู่แล้วครับแต่ว่าเราก็ทำไปแล้วก็คิดค้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พัฒนาให้งานมันดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นรุ่นที่ 2ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราทำมาเป็นรุ่นที่ 3 แล้ว นะครับ ซึ่งรุ่นที่ 3 ที่เราทำออกมาเนี่ยครับมันก็รองรับได้ตั้งแต่เทอร์โบใบเล็กตั้งแต่ 46 มิลนะครับจนถึงใบใหญ่ได้จนถึงประมาณ 64-65 มิลนะครับตรงนี้เราออกแบบมาเพื่อให้ไม่ต้องล้วงเยอะนะครับเพื่อประหยัดน้ำเหล็กลงไป เพราะว่าทุกอย่างมันมีต้นทุนครับเวลาเราจะผลิตอะไรเนี่ยครับชนิดของเหล็กที่หล่อนะครับแบบที่กัดออกมานะครับอันนี้เป็นแม่พิมพ์อลูมิเนียมนะครับพิมพ์ออกมามันจะเป๊ะ นะครับใช้ เทคโนโลยีที่เป็นแท่นนะครับแท่นปั๊ม นะ แล้วก็พอดีตัวน้ำเหล็กที่มันมีคุณภาพเยอะขึ้นนะครับต้นทุนมันก็สูงขึ้นดังนั้น บางส่วนบางอย่างก็ต้องลดลงไปเพื่อช่วยไม่ให้ต้นทุนมันสูงมากนะครับอย่างเช่นตรงนี้เราก็ ตรงนี้เราต้องล้วงทิ้งอยู่แล้วเราก็เลยให้ช่างทำแบบนะครับให้เขาควักตรงนี้มาให้เลยเราก็ล้วงน้อยนิดหน่อยนะครับส่วนฐานตรงนี้เราก็ปรับให้หนาขึ้น ตัวนี้นะ ฐานตัวนี้เราก็ปรับให้หนาขึ้นนะครับเพื่อความแข็งแรง อันนี้เป็นงานดิบยังไม่ได้กลึงนะครับรุ่นที่ 3 แล้ว ตอนนี้เราได้ติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ กลึงโครงเสร็จก็ใส่กับเทอร์โบ AR50 เลย อันนี้ AR50 เก่านอกยังไม่ได้ล้างเลยนะครับเราก็ถอดโครงเดิมออกอันนู้นคือโครงเดิมนะ อันเนี้ย นะครับ อันนี้โครงเดิมเราถอดออกแล้วก็ ใส่โครงแต่งของเราเข้าไป ใส่โครงแต่งตัวนี้เข้าไปนะครับยังไม่ได้ทำสีเลย ลองฟังเสียงแล้วก็ลองดูบูทดู ใช้ได้อยู่ โอเค บูทขึ้นใช้ได้เลยครับ ก็ตัวนี้เป็น รุ่นที่ 3 แล้วที่เราพัฒนามานะครับ เป็นเบอร์ 4 เหมือนกัน แต่ว่าเราพัฒนามารุ่นนี้รุ่นที่ 3 แล้ว เร่งเบาๆก็ยังดังดีอยู่นะ